สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ 4 กันยายนปี 2568 นะครับวันนี้มาอัปเดตครับในส่วนของเงินชาวนาไร่ละ 1,000 บาท ต้องบอกว่าโอนรอบสุดท้าย วันที่ 4 กันยายนนะครับ ในส่วนของชาวนาครับสามารถที่จะเช็คหรือว่าดาวน์โหลดนะครับในส่วนของแอปพลิเคชันนะครับได้เพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนกรณีที่มีเงินโอนเข้าแล้วนะอันนี้ก็เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันนะครับ เงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาทธกส.เริ่มโอนเข้าบัญชีให้กับชาวนา ผู้ที่ปลูกข้าวนาปังแล้วก็นาปีสูงสุด10ไร่ พูดง่ายๆครับครัวเรือนละไม่เกิน 10,000 บาท เพื่อลดราคาค่าใช้จ่าย และเพิ่มรายได้ให้พี่น้องเกษตรกร โดยเริ่มโอนครั้งแรกครับ1กันยายนปี 2568 เป็นต้นมานะครับแล้วก็วันที่2นะครับในส่วนของกำหนดการที่วางไว้ก็แบ่งนะครับเป็นรายละเอียดดังต่อไปนี้นะครับวันที่1กันยายนครับก็โครงการนาปัง ปี 2568 เกษตรกรนะครับประมาณ 769,461 ราย รวมเป็นเงินครับ 6,280 ล้านบาท โดยรูปแบบเนี่ยนะครับก็ทั่วประเทศเลยนะครับ วันที่2กันยายนปี 2568 โครงการนาปีปี 2568 เกษตรกรประมาณ 286,831 ราย รวมนะครับ 2,459 ล้านบาท อันนี้เป็นโซนภาคเหนือนะครับ วันที่3คือเมื่อวานนี้นะครับวันที่3กันยายนปี 2568 โครงการนะครับนาปี 2568 เกษตรกรประมาณนะครับ 1,291,291 รายรวมเงินครับ 1,586 ล้านบาท นี่เป็นโซนภาคอีสานนะครับแล้วก็ครั้งสุดท้ายคือวันนี้ วันที่4กันยายนปี 2568 เป็นโครงการข้าวนาปี 68 เช่นกัน เกษตรกรประมาณ 137,478 รายนะฮะรวมประมาณ 1,254 ล้านบาทนั่นคืองบประมาณนะครับก็เป็นภาคอื่นๆทั่วไปนะครับ นี่เป็นรายละเอียดนะครับที่นำมาอัปเดตนะครับทั้ง4วันในการโอนตามลำดับนะครับรูปแบบโครงการนาปังนาปี ปี 2568 นะครับผมแล้วก็จำนวนเกษตรกรที่ได้รับในแต่ละการโอนช่วงวันนะครับ ทั้งนี้ครับสำหรับผู้ที่มีสิทธิ์สามารถรอรับแจ้งเตือนได้ง่ายๆ เพียงสมัครนะครับ BAAC Connect เงินเข้าเมื่อไหร่รู้ได้ทันที และเกษตรกรสามารถตรวจสอบสถานะการเข้าร่วมโครงการไร่ละพัน บนแถบเมนู LINE Official BAAC Family นะครับหรือสามารถเข้าที่เว็บไซต์เพื่อทำการตรวจสอบสถานะนะครับที่เป็น e-farmer ได้เช่นกันนะอันนี้ก็เป็นการแจ้งให้กับนะเกษตรกรนะครับได้รับทราบข้อมูลนะครับ ส่วนผู้ที่ยังไม่ได้รับเงินทางธนาคารนะครับแจ้งว่าสามารถรออัปเดตยอดช่วงค่ำตามข้อมูลวันที่และภูมิภาคจากหน้าเพจหรือทางธนาคารประกาศแจ้งนะฮะอันนี้ก็ต้องบอกว่าขอบคุณข้อมูลจากทางด้านของธนาคารธกส. BAAC Thailand ด้วยนะครับผมนะก็ถือว่านะสามารถที่จะดูผ่านแอปพลิเคชันนะครับนะผ่านทางแอปพลิเคชัน BAAC Connect ก็สามารถที่จะรู้ว่าเงินเข้าหรือยังเข้าวันไหนช่วงเวลาใดนะอันนี้ก็จะมีระบุบอกกล่าวอยู่นะครับสูงสุดนะครับครอบครัวละ 10,000 บาทนะอันนี้ก็ถือว่าอัปเดตแบ่งปันให้กับทุกท่านได้รับทราบกันนะครับเดี๋ยวมีโครงการอื่นใดเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวทางด้านของช่องเราจะนำข้อมูลมาอัปเดตแบ่งปันให้กับสมาชิกทุกท่านรับทราบกันอย่างต่อเนื่องแน่นอนหลังจากนี้นะครับติดตามสถานการณ์นะครับในช่วงของรัฐบาลนะครับว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบไหนอย่างไรนะครับผมแล้วก็จะมีโครงการไหนนะครับที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้เช่นเดียวกันนะครับวันนี้นะครับผมก็น่าจะเป็นข้อมูลประมาณนี้ในการอัปเดตครั้งสุดท้ายการโอนเงินเกี่ยวกับการช่วยเหลือชาวนาไร่ละ1 บาท ไร่ละ 1,000 บาทสูงสุดครอบครัวละไม่เกิน 10,000 บาทนะครับผมในการโอนครั้งสุดท้ายวันที่ 4 กันยายนนี้นะครับเอาล่ะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในครั้งต่อไปขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขครับผมสวัสดีครับ